เย้
แผ่นดินของโบราณมีตำนานปราสาทพนมรุ้ง
ก็แบบว่าทีมเราอะเนาะแบบว่าเก่งอะเก่งแล้วแบบไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าใครนะเขาบอกว่าเก่งเราไม่โกงเฉยๆไม่ได้ว่าใครเลย
ชนะอย่างเดียวค่ะ
กี่ลูกครับกี่ลูกสกอร์
คิดว่าจะเอาสัก3-0ค่ะวันนี้
แน่นอนชนะแน่นอน
นี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน ปราสาทสายฟ้ามีนักกีฬาฟุตบอลลือเลือ น้ำนี้ก้องกระเดือนักกีฬาทุกคนเปรียบดังลูกหลาน วันนี้วันแห่งชัย พวกเราพร้อมใจมาเชียร์บอล เชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าให้ชนะทุกครา ยิงประตูนำไปก่อน
เฮ้ย วันนี้เรามาเพื่อชนะ เรามาเพื่อจะเป็นแชมป์ ขอให้มีสมาธิช่วยกันเล่น ไม่ต้องสนใจว่ากรรมการจะเป็นอย่างไร เขาจะเล่นกี่คนช่างเรามีสมาธิเราเล่นในเกมเราเล่นตามที่เราซ้อมมาเล่นตามเทคนิคจบด้วยการทำประตูวันนี้จบตั้งแต่ครึ่งแรกเฮ้ยตั้งสมาธิร่วมกัน1 2 3 สู้
โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย คือแชมป์สองเรา กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา